แม่อ้อมจะเล่า ให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ ให้ทุกๆคนได้ฟังเรื่องของเจ้าดำท้ายซอย แล้วก็อีกหลายๆเรื่อง โดยมีภาพเป็นน้ำตาลภาพนี้ภาพเดียวนะคะ เพราะน้ำตาลเขานอนอยู่ ก็คือว่าเมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ยแม่อ้อมก็เห็นเจ้าดำท้ายซอย คือเจ้าดำท้ายซอยเนี่ยแม่อ้อมเห็นมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วอะนะคะ ก็คือว่า อ่า มันก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา คือมันเป็นแมวจรนะคะ ไม่มีเจ้าของ เราก็รู้ๆอยู่ตั้งแต่มันน่าจะประมาณสัก สี่ห้าเดือนนะคะ ที่เห็น ทีนี้เนี่ยจนมันโตเนี่ย มันความที่มันเป็นจรจริงๆ เราไม่สามารถจับมันได้นะคะ หรือเข้าใกล้มันได้ ทีนี้มันก็จะมากินข้าวหน้าบ้านแม่อ้อมประจำ นะคะ ก็คือหน้าบ้านแม่อ้อมเนี่ยก็คือกลางคืนเนี่ยแม่อ้อมจะวางอาหารถ้วยอาหารไว้กับน้ำไว้ทุกคืน แล้วก็อ่า จะคอยเติมนะคะ จนกว่าแม่อ้อมจะหลับ ถ้าหมดก็จะเติมเติมเติมจนกว่าเราจะนอน ทีนี้เนี่ย หลายวันมาเนี่ยแม่อ้อมเห็นในถ้วยน้ำเนี่ยมันสกปรกมาก ก็คือสกปรกที่สุดเลยอะนะคะ สกปรกมากๆ แล้วก็ อาหารนี่ก็จะเปียกเละเทะไปหมด เราก็ดูแล้ว เออ เราแต่แม่อ้อมก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าไอ้ไอ้ดำเนี่ยมันมีอาการแบบนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้มันได้ เอ่อ ทีนี้เนี่ย ก็เมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ย มันมานั่งรอแม่อ้อม เอ่อ ประมาณสักน่าจะหกโมงกว่าๆ ก็คือว่ารอว่าเราไปให้อาหารข้างนอกเสร็จแล้วเราถึงจะมาเท เพราะแม่อ้อมไม่เห็นไม่เห็นนักรบไงคะ แม่อ้อมก็เลยยังไม่ได้เท มันก็มานั่งรอเรา เสร็จแล้วเนี่ยก็ คือนั่งใต้ท้องรถของลูกปลาแม่ของผักบุ้งข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ แม่อ้อมก็เอาอาหารมาให้มัน มันก็มานั่งจุ้มปุ๊กคองคองชามเลยอะคองชามเลย เราก็นั่งดูมัน คือเราเห็นสภาพมันแบบค่อนข้างแย่มากไงคะ แม่อ้อมก็เครียดละ เครียดทำยังไงคะ ก็โทรไปปรึกษาแม่เอ๋ โทรไปพอดีแม่เอ๋เพิ่งจะกลับมาจากข้างนอก ก็คือไปเรื่องใบเตยมา คุยกันได้นิดเดียวแม่อ้อมก็คือก็วางสาย ก็คือเล่าให้แม่เอ๋ฟังเสร็จก็วางสาย เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เราไปนั่งคือไปนั่งดูนั่งพินิจพิจารณามันเนี่ยประมาณสองทุ่มกว่าแล้วซึ่ง คลินิกในซอยบ้านก็ปิดแล้วนะคะ รถก็ไม่มี รถก็ไม่มีแล้วก็อ่าจะเรียกลูกปลาก็ไม่กล้า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแม่เราไม่กล้าแม่เรียกผักบุ้งเรียกแม่ผักบุ้งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่า มันเป็นหัดหรือเปล่า และที่สำคัญคือเราจับมันได้ไหม คือถ้าเราเอื้อมมือจะไปแตะมันก็จะวิ่งหนีทันทีคือจับมันไม่ได้ ทีนี้เนี่ยพอเรามีอยู่ช่วงหนึ่งก็ประมาณที่แม่อ้อมเดินไปเดินมาดูมันแม่อ้อมก็วิ่งตามมันไปใต้ท้องรถอีกคันหนึ่งซึ่งฝั่งตรงข้ามกันเยื้องๆกันไปนู่นไปทางเกือบ ไปประมาณสองสามห้องอะนะคะ แม่อ้อมก็ เอาไฟฉายไปส่องมัน ก็เห็นสภาพมันคือมันแบบสะบัดปากสะบัดหน้าสะบัดตาโอ้ยแม่อ้อมใจจะขาดค่ะ เครียดมากตอนนั้น คือไม่รู้จะหาคือมันไปไม่ได้ไงคะเพราะว่า จะเอารถที่ไหนไป คลินิกก็ปิดถ้าโรงพยาบาลตายแน่คือหลายหมื่นแน่เลยอะถ้าเกิดเอามันไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีรถที่จะไปคอยเที่ยวไล่เที่ยวขื่อไปดูมันเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แม่อ้อมก็เครียดเอายังไงวะคือก็ไปบ่นในห้องเอ่อแชทกับน้องนะคะคือไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดกับใครอ่ะคือมันเป็นอะไรที่มันอึดอัดมากที่เราไม่สามารถที่จะ ลงมือได้ ถ้าเราเอื้อมมือไปจับมันแล้วมันกัดเราเราก็ไม่คุ้มเหมือนกันถ้าเราได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะมันก็ต้องมีคนช่วยแล้วช่วงเวลาที่เราจะช่วยมันเนี่ยมันกลางวันมันจะไม่ออกมานะคะมันจะไปแอบหาที่นอนนะคะไปนอนตรงไหนก็มันก็ไม่รู้อะกลางวันแม่อ้อมจะไม่ค่อยเห็นมันหรอกเห็นก็แบบบ่ายๆบางทีมันจะวิ่งไปวิ่งมาบ้างเล็กน้อยซึ่งแม่อ้อมวางอาหารไว้หน้าบ้านไม่ได้เนื่องจากนกพิราบมันกินการที่นกพิราบมากินมันก็จะติดเชื้อเข้าไปอีกเพราะนกพิราบมันมีเชื้อตัวที่มันเป็นเอ่อ ตัวกินเนื้อใช่ไหมคะแม่อ้อมก็จำชื่อโรคมันไม่ได้แล้วเราก็ไม่ค่อยสันทัดกรณีเรื่องโรคสักเท่าไหร่ แม่อ้อมก็จะหลีกเลี่ยงด้วยการที่จะไม่เอาอาหารไปวางให้นกพิราบมากินร่วมกับแมวนะคะก็ อ่ะคืนนั้นก็ไม่สามารถและเครียดก็เครียดก็ไม่สามารถแต่ แม่อ้อมก็คืนนั้นใช่ไหมคะแม่อ้อมก็อ่ะเอาอาหารมาใส่อีกแล้วก็คลุกด้วยยานะคะยาก็คือเป็นยากาม็อกซี่ยาฆ่าเชื้อของคนเนี่ยค่ะที่แม่อ้อมให้ให้กินแม่อ้อมก็คลุกลงไปในอาหาร มันกินจนหมดนะคะรวมทั้งยาด้วยคือพูดง่ายๆกวาดจนเรียบมันแม่อ้อมคิดว่าความรู้สึกของปากมันเนี่ยมันก็คงไม่สามารถที่จะรู้สึกลิ้มรสอะไรที่มันมีขอให้มันได้อิ่มท้องแต่ว่าไม่สามารถจะรู้รสของความขมหรือความอะไรแล้วอะถ้าถ้าถ้าถามนะคะเพราะถ้าปกติแมวเนี่ยถ้ากินยาตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะไม่กินกันแต่มันเนี่ยกินกินจนเรียบเลยนะคะ แล้วแม่อ้อมก็ใส่ลงไปในน้ำซึ่งมันก็ไม่ไม่ไม่ละลายในน้ำนะคะมันไม่ละลายในน้ำช่างหัวมันไม่ละลายในน้ำก็ไม่เป็นไรขอให้มันมี สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีอะอ่ะแม่อ้อมก็ใส่ลงไปในน้ำด้วยซึ่งมันก็กินน้ำนะคะ ซึ่ง ในถ้วยชามถ้วยน้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างสกปรกโสโครกมากนะคะ ก็ คืนที่พฤหัสผ่านไปเมื่อคืนนี้ก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะ แม่อ้อมก็ทำเหมือนเดิมอีกก็คือ คลุกในอาหารเหมือนเดิมนะคะให้มันกินมันก็มากินรอบช่วงเย็นรอบหนึ่งนะคะคลุกไปแล้วแม่อ้อมก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งแม่อ้อมก็ ครึ่งหนึ่งแม่อ้อมก็ใส่ไปในอาหารครึ่งหนึ่งแม่อ้อมก็ใส่ไปในอ่าน้ำนะคะ และเสร็จแล้วกลางคืนแม่อ้อมก็ใส่อีกนะคะใส่อีกก็คือคลุกลงไปในอาหารเหมือนเดิมก็คือเมื่อวานมันจะกินสองครั้งแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมันมันไม่ได้เยอะหรอกค่ะเนื่องจากว่ามันลงไปในน้ำด้วย มันกินจนเกลี้ยงเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยนักรบเนี่ยแม่อ้อมก็เพิ่งรู้ว่านักรบไม่กินอาหารร่วมกับมัน ไอ้นักรบมันก็คงจะประมาณว่า เอ่อค่ะเรียกว่าอะไร เห็นมันกินสกปรกมั้งคะอ่ะ นักรบมันเข้ามานอนรอแม่อ้อมในบ้านช่วงช่วงช่วงหัวค่ำเพราะอาหารข้างนอกก็มีนักรบไม่กินนะคะแม่นักรบเข้ามาในบ้านแม่อ้อมก็เลยต้องเทให้นักรบต่างหากแล้วก็เอาซ่อนไว้ใต้มอเตอร์ไซค์นะคะเพราะไม่งั้นพี่ฝนน่ะมันจะมุดเข้าไปกินแม่อ้อมก็เลยเอาซ่อนไว้ ก็นักรบมากินข้างในบ้านหมดนะคะก็นักรบเข้ามากินนะน่าจะนักรบกินนะคะก็แม่อ้อมก็เอาวางไว้ใต้มอเตอร์ไซค์เพราะนักรบมันรู้แล้วแม่อ้อมวางไว้ตรงนี้ เราให้มันกินในบ้านนะคะนักรบจะไม่ไปกินข้างนอกไม่ไปกินร่วมกับไอ้ไอ้ดำท้ายซอยเลยเพราะว่ามันสกปรกมาก อ่าเสร็จแล้วก็โอเคแม่อ้อมก็จะคอยดูมันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นแมวจรที่เราไม่สามารถที่จะจับมันได้ เราก็ช่วยมันได้เท่านี้ค่ะแม่อ้อมก็เครียดว่าเอ้ยเราทำไมมันอยู่ใกล้เราขนาดนี้แต่เราไม่สามารถเพราะว่า เราเราไม่เก่งพอเอางี้นะคะเราไม่เก่งพอที่จะกล้าจับมันบอกตรงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ ดู <laughs> น้ำตาล <laughs> มันเล่นไอ้นี่ค่ะกระดาษไอ้นี่ค่ะที่รับเล็บอ่ะ เราไม่สามารถ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะดูเอาแม่อ้อมดูเอาก่อน ส่วนน้ำตาลเนี่ย ก็ตอนนี้แม่อ้อม เมื่อวานแม่อ้อมทดลองเปลี่ยนอาหาร <coughs> ไปขอผักบุ้งมาผักบุ้งกินรอยัลคานินค่ะนะคะ ผักบุ้งกินรอยัลคานินเอ่ออินดอร์ น้ำตาลกินค่ะ น้ำตาลกินนะอ่าโอเคน้ำตาลกินไม่เป็นไร แพงจนน้ำตาจะไหล เมื่อคืนนี้พอมากินใช่ไหมแม่อ้อมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อในซอยค่ะสี่ร้อยกรัมหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะนะคะโอเค ทดลองสี่ร้อยกรัมนี้ก่อนถ้าน้ำตาลกินเยอะไม่เป็นไร น้ำตาจะร่วงเดี๋ยวไปซื้อให้ค่ะที่มัน หรือถ้าซื้อถุงใหญ่ที่ตามร้านใหญ่ก็จะถูกหน่อยตอนนี้ก็ให้น้ำตาลกินประมาณนี้ไปก่อนนะคะว่าถ้ากินโอเค อ่านางถูกใจแม่อ้อมก็โอเคนางนะคะก็คือยอมอะค่ะเพื่ออยากจะให้ขุนให้นางอ้วนขึ้นแล้วก็มีสุขภาพสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้เพราะตอนนี้น้ำตาลน้ำตาลมันผอมนะคะต่ออีกแล้วกับอืม เห็นนะคะมือมันแค่มันวางไม่นานคุยนานนะคะ ก็ อ่า ไอ้ที่เห็นนะไม่ใช่แผลนะคะคือกระดาษที่มันไอ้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 นี่ค่ะที่รับเล็บค่ะ ก็ ถ้ากินได้ก็ไม่เป็นไรแม่อ้อมก็ค่ะยอมค่ะเพื่อให้ขุนให้มันโตขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วก็มีกินอะไรนะไอ้มะโฮยะโฮอะไรที่แม่เอ๋ให้มาด้วยเหลืออยู่ซองนึงก็เลยแม่อ้อมก็เลยให้มันกินไปก็วันนี้จะเป็นกินวันที่สี่ แต่ถ้าว่าถ้ามันปากเจ็บมันก็จะไม่กินอะไรเลยมันปากมันไม่ได้เจ็บไงคะที่แม่อ้อมดูแล้วแต่มันอาจจะเป็นการคล้ายๆว่าทุกข์ มันเป็นการเหมือนว่าใจมันยังไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่อ่ะมันเป็นแมวที่ผูกพันกับเจ้าของเดิมหรือเปล่านะ น้ำตาลจะจ้องอยู่ตรงเอ่อทุกเย็นนะคะน้ำตาลจะนั่งมองออกไปข้างนอกทุกเย็นทุกเวลาคือหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มน้ำตาลจะนั่งมองออกไปข้างนอกรั้วเพราะว่า มันจะเห็นไงคะ มันก็ได้แต่มองนะ เราก็สงสารสภาพจิตใจของมันเหมือนกัน แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะคะ ก็เดี๋ยวต้องเวลาก็ค่อยๆฟื้นฟูมันไปเอง ตอนเนี้ยตอนกลางคืนเนี่ยแต๊เอียก็แม่อ้อมก็จับแต๊เอียยัดใส่เข้าไปนะคะ ทั้งๆที่แม่อ้อมก็ไม่ได้ตรวจเลือดแต๊เอียนะคะ ว่าแต๊เอียเป็นอะไรไหม แต่ว่าคือแต๊เอียก็ เอ่อ จะอยู่เฉพาะตอนกลางคืน แต๊เอียก็เริ่มเงียบลงละ ก็คือไม่ค่อยงี่เง่าแล้ว ไม่ค่อยร้องตอนกลางคืน แม่อ้อมจะใส่เข้าไป แล้วก็อาหารแต๊เอียก็เขาจะกินฟิวกี้ก็จะให้เขาชามหนึ่ง ของน้ำตาลก็จะชามหนึ่ง แล้วก็มีน้ำแล้วก็กระบะทรายนะคะ ก็คือแต๊เอียเขาเป็นแมวที่ไม่รับไม่รับสิ่งของเหล่านี้เลย คือเขากินข้าวค่ะ เขาไม่ฉี่ไม่อึในกระบะทรายเลยนะคะ เขาไม่ฉี่ไม่อึ เขาจะเข้าประมาณ เอ่อ ประมาณสัก สามสี่ทุ่มเนี่ย ถึงจะมา แม่อ้อมถึงจะจับมันเข้านะคะ อ่า แล้วก็ไม่กินน้ำนะคะ พอแม่อ้อมปล่อยจากกรงตอนเช้าปุ๊บ นู่นค่ะ วิ่งไปหน้าบ้านกินน้ำฉี่พี่ฝนแม่อ้อมอยากตาย หรือไม่ก็กินน้ำซักผ้าในกะละมังของน้องกระต่ายนะคะ น้ำสะอาดในกรงไม่กินนะ แล้วข้าวเนี่ยกินเนี่ย ถามว่ากินเยอะไหม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอเอาชามข้าวมาวางไว้ข้างนอก กินค่ะ แม่อ้อมจะบ้าตายกับมันจริงๆนะ แล้วกระบะทรายฉี่อึมีไม่ฉี่ไม่อึค่ะ นู่น ไปเอ่อถกหญ้าของหน้าบ้านชาวบ้านเขาอึ เนี่ย มันไม่รักดีเอาซะจริงๆเลยอ่ะ แม่อ้อมก็ไม่รู้ทำไงกับมันนะ ได้แค่อยู่กลางคืนก็อย่างน้อยก็คลายความกังวลเป็นห่วงได้บ้าง แล้วก็อยู่กับน้ำตาลได้ ก็แต่กลางวันมันจะโวยวายนะคะ แม่อ้อมก็เลยขี้เกียจขังมา นี่ก็ยังไม่เห็นหัวมันเลยนะคะ มาตอนเช้ามากินอาหารเปียกเสร็จแล้วมันก็ไปนะคะ ข้าวกินนิดนึงแล้วมันก็ไปเนี่ย อ่ะ เอาแม่อ้อมวางไว้ตรงนี้กินนิดนึงแล้วมันก็ไป เนี่ยค่ะ คือนิสัยของของของแมวที่ อ่า เลี้ยงระบบเปิดนะคะ แมวเนี่ยมันมีสามอย่างคือแมวจร แมวจรนี่เราไม่สามารถเข้าใกล้เข้าใกล้ได้ หรือช่วยเหลือค่อนข้างยากมาก ซึ่งค่อนข้างลำบากลำบนในการช่วยเหลือ สองก็คือแมวเลี้ยงระบบเปิด จะค่อนข้างเขาเคลียร์คนนิดนึง แล้วก็คุ้นเคยคนนิดนึงนะคะ สามก็คือเป็นแมวเลี้ยงระบบปิดเหมือนที่แม่อ้อมเลี้ยงคือปิด เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างกลัวคน แล้วก็จะไม่ค่อยคุ้นคน แต่ถ้าเป็นแมวจรมาก่อนเขาก็จะไม่ค่อยกลัวคนนะคะ เพราะฉะนั้นแมวแต่ละชนิดเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป การช่วยเหลือมันจะค่อนข้างยากในแต่ละอย่าง แต่ละตัวนะคะ มันไม่ได้เหมือนกันเสมอกันไปทุกตัว แม่อ้อมก็ช่วยเท่าที่แม่อ้อมจะช่วยได้ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ดูแลเท่าที่ดูแลได้นะคะ ทีนี้บางคนที่อาจจะแบบว่าเพิ่งเข้ามาดูอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่รู้ถึงเรื่องอ่าในในในช่องของแม่อ้อมมาก แต่คนที่อยู่กับแม่อ้อมมานานๆหลายๆปีก็จะรู้แล้วก็จะเข้าใจนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง เราเลี้ยงแมวยังไง แล้วสาเหตุยังไงที่เราต้องเลี้ยงแมวแบบนี้นะคะ ก็ถ้าถ้าถ้าคนที่รู้ก็จะรู้ว่าทำไมแม่อ้อมถึงต้องใส่กรงเรื่องที่หนึ่งบ้านแม่อ้อมนั้นไม่ไม่เอ่อไม่สะดวกพื้นที่น้อยสองแม่อ้อมเลี้ยงพี่ฝนแล้วพี่ฝนที่ไม่เหมือนปกติ กลางคืนพี่ฝนจะเดินเข้าเดินออกโดยที่ฉี่อึยังดีเท่าไหร่เลยเขาไม่ฉี่อึแถวแถวกรงแมวนะคะจะมีด้วยเป็นบางครั้งนะคะเพราะพี่ฝนเขาเป็นหมาไม่ปกติ เออแม่อ้อมพูดมาเยอะจนสิบเอ็ดนาทีละก็ระบายความเครียดไปบ้างนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเครียดนะคะช่วงคืนนั้นเครียดมากนะคะก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาฟังแม่อ้อมพูด สิ่งที่แม่อ้อมอยากจะบอกคือการเลี้ยงแมวระบบเปิดนั่นน่ะ มันค่อนข้างอันตรายนะคะ เหมือนแต๊เอียอย่างเงี้ยการที่มันอยู่ระบบเปิดเนี่ยมันเสี่ยงต่อการติดโรคนะคะเสี่ยงต่อการถูกคนทำร้ายเสี่ยงต่อการถูกรถชน มากๆนะคะการที่เลี้ยงแมวระบบเปิด ถามว่า เขาเป็นอิสระใช่ค่ะแต่ว่ามันก็อันตรายสำหรับเขา เลี้ยงระบบปิดมันก็เป็นอีกแบบนึงอาจจะเหมือนถูกกักขังในที่แคบๆหรือว่าอยู่ในแค่รั้วบ้านหรืออยู่ในแค่มุมบ้านถ้ามีบ้านใหญ่ๆกว้างๆเหมือนบางบ้านก็โอเคใช่ไหมคะแต่ว่าถามว่าแม่อ้อมก็อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านแม่อ้อมก็ไม่ได้เอ่อเขาอยู่กันก็จริงแต่แม่อ้อมไม่ได้ขังเขาไว้ในกรงขนาดไม่กี่เซนนะคะเป็นเมตรนะคะมันก็เลยจะค่อนข้างเอ่อ สำหรับพวกเขาไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ